สบายดีสบายดีมื้อนี้ทีมงานเฮียขาว รถตู้ไทยลาวก็มาส่งบ้าน ลอนโล่งเมืองโขงแขวงจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ฮ้อน ฮ้อนท่าไปบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาไปบ่ได้ ก็น้ำให้เพิ่นออกมาลัดเอาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ทีมงานเฮากำลังขนขึ้นเรือ
สบายดีสบายดีมื้อนี้ทีมงานเฮขาวรถตู้ขนส่งไทยลาว ได้มาส่งเครื่องให้พี่น้องทางบ้าน ฮ้อเขา เมืองโขงแขวงจำปาสักนะ วันนี้ก็ได้มาส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนเพิ่นเนาะ ทางพี่น้องเพิ่นก็ได้ ท่ารับเครื่องรับของอยู่ นะแม่เคยฝากเครื่องนำเฮขาวจักเทื่อแล้วเนาะปีนี้
หอยบ่สองน่ะบ่
โอ้ สำหรับปีสองพันยี่สิบสองเฮขาวจัดโปรโมชั่นใหม่ให้เด้อ ฝากครบห้าเทื่อเทื่อที่หกส่งฟรีเด้อแม่ โดยบอกลูกสาวลูกชายฝากให้
สาว
โดยบอกลูกสาวทางฝั่งไทยเด้อ ฝากครบหกเทื่อฝากครบห้าเทื่อเทื่อที่หกส่งฟรี
สบายดีสบายดีมื้อนี้ทีมงานเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวได้มาส่งเครื่องส่งของให้พี่น้องทางบ้านหนองนกเขียนเมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานเฮาก็ได้เดินทางมาฮอดเรือนลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ
ไหนตัวไหน
ดีมื้อนี้ทีมงานเฮียขาวรถตู้เนาะได้มาจัดส่งพี่น้องทางกองปทุมวันเนาะเมืองชลบุรีเนาะแขวงสะหวันนะเขต มาส่งถึงบ้านถึงเมืองเนาะ พี่น้องมีแต่พี่น้องทั้งฝั่งไทยเฮาเนาะที่ฝากเครื่องมาหาพี่น้องทั้งฝั่งลาวเฮานี่ให้แจ้งเบอร์ติดต่อแล้วก็ ที่อยู่ให้จะแจ้งได้เด้อเพราะว่าทางทีมงานเฮาจะได้จัดส่งถูก